ในปี สองพันห้าร้อยเก้า มีหนังที่พระเอกมิตรชัยบัญชาแสดงนำออกฉายทั้งหมด สามสิบแปด เรื่อง เรียกว่ามากที่สุดของหนังมิตรชัยบัญชาที่ออกฉายมาในแต่ละปี น่าเสียดายครับ นับถึงปัจจุบัน หนัง สามสิบแปด เรื่องของพระเอกมิตรชัยบัญชานั้น เหลือให้ดู เหลือให้เผยแพร่อยู่เพียงแค่ สิบเอ็ด เรื่องครับ และในจำนวน สิบเอ็ด เรื่องนั้น จะมีอยู่แค่ แปด เรื่องนะครับที่เป็นแผ่น วี ซี ดี หรือว่าแผ่น ดี วี ดี ออกจำหน่ายตามท้องตลาดทั่วไป ส่วนอีก สาม เรื่องจะเป็นหนังที่อยู่ในการอนุรักษ์ของกลุ่มวัยหวานวันวานนะครับ แล้วก็นำออกฉายให้ชมกันฟรีๆทั่วประเทศนะครับ และเรื่องนี้ก็คือชุมทางหาดใหญ่ หนังตระกูล หนึ่งต่อเจ็ด ฝีมือการสร้างและกำกับของปส.อาสนจินดานะครับ หนังเรื่องนี้กลุ่มวัยหวานวันวานนะครับ ยืมฟิล์มมาจากวัดบ้านดง อำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ แล้วก็แกะบทพากย์ แล้วก็ช่วยกันพากย์บันทึกเสียงนะครับ ก็ฉายลงในช่อง YouTube ไปบ้างแล้วนะครับ แต่ว่าเนื้อหาต้องอาจจะต้องถูกตัดทอนออกไปนะครับ แต่ว่าถ้าฉายในจอกลางแปลงนะครับ จอกลางแปลงจอเล็ก โครงการภาพยนตร์เพื่อการเรียนรู้มิตรศึกษาก็จะฉายเต็มก๊อปปี้ฟิล์มที่มีอยู่นะครับ ชุมทางหาดใหญ่นั้นนำแสดงโดยพระเอกมิตรชัยบัญชา พบกับนางเอกเพชรราชาวราชนะครับ แล้วก็ เหล่านักสู้ที่ปส.เลือกสรรมาร่วมขบวนการ หนึ่งต่อเจ็ด นะครับ หรือว่าเป็น หนึ่งต่อเจ็ด ตอนชุมทางหาดใหญ่ หนังเรื่องนี้ออกฉายครั้งแรกเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยเก้า นะครับ ที่โรงหนังควีนนะครับ วันนี้ตัดต่อเป็นหนังตัวอย่างมาให้ดูสั้นๆนะครับ และนี่ก็คือ ชุมทางหาดใหญ่ ปี สองพันห้าร้อยเก้า หนึ่งในหนังมิตร สองร้อยหกสิบหก เรื่องที่ยังมีกากฟิล์มเหลืออยู่ ให้พวกเราได้มีโอกาสได้นำออกเสนอฉายเผยแพร่